จะมีอะไรที่แบบไม่ถูกกฎหมายอีกแล้ว เราไม่อยากจะแบบเป็นไม่ได้ไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้อยากให้เขามาเข้าใจผิดว่าเราไปโฆษณาให้เขาเราก็เลยป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่าอืมจริงๆก็แอบกังวลใจนะคะเพราะอย่างก่อนหน้านี้ก็คือได้เดินทางเข้าไปแจ้งความมาก็อย่างที่บอกค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบแบบนี้ขึ้นมาอีกเราก็เลย save ตัวเองก่อนดีกว่าค่ะด้วยความที่อาชีพเราอาจจะค่อนข้างแบบเป็นอาชีพที่แบบนักแสดงค่ะมันสาธารณะคือการหยิบรูปไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างง่ายอย่าหาเรื่องเขานะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ก็เขาดู happy นะคะเหมือนเขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยที่ที่จะได้แบบเห็นละครตัวเองแล้วเขาเหมือนห่างหายจากจอไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอ่อมันเกิดจากว่ามีคนส่งมาให้ทางคุณแม่อะค่ะแล้วก็เหมือนว่าใช้รูปเราไปไปเหมือนโปรโมตโฆษณาในเว็บไซต์หนึ่งซึ่งหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเว็บไซต์อะไรอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่กลัวก็เลยรีบแจ้งให้เหมือนคนที่ติดตามเราได้ทราบว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นี้นะอย่าเข้าใจผิดค่ะ
อันนี้ได้ตรวจสอบไหมครับว่าเป็นเว็บไซต์ที่มันผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายอะไรยังไงไหม
เอ่อได้เข้าไปทางเว็บนะคะแต่ทางเว็บก็เหมือนไม่ได้มีรายละเอียดที่จะชัดเจนว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรหรือระบุอะไรแต่เห็นเหมือนไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวค่ะเหมือนหลายๆคนนักแสดงหลายๆท่านก็เคยโดนแบบนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ไม่ใช่อะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วแหละ
อันนี้เราทราบข่าวจากแฟนคลับเราหรือว่าทราบข่าวจาก
อ่าจากคนที่ส่ง LINE เข้ามาให้คุณแม่อะค่ะน่าจะเป็นบุคคลคนอื่นที่เขาเห็นแล้วก็แคปแล้วก็ส่งมาค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นเราเราได้ติดต่อทางเว็บไปไหมหรือว่าเขาติดต่อมา
เอ่อไม่ได้ติดต่อทางเว็บเลยค่ะเอ่อคือหลังจากแจ้งไปก็ยังยังไม่ได้มีโอกาสโทรโทรแจ้งเหมือนแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเอ่อรุ่นพี่แนะนำบอกว่าควรจะโทรแจ้งความออนไลน์ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้กังวลนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะโดนอีกแล้วเหรอหรือจะจะมีอะไรที่แบบไม่ถูกกฎหมายอีกแล้วเราไม่อยากจะแบบเป็นไม่ได้ไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้อยากให้เขามาเข้าใจผิดว่าเราไปโฆษณาให้เขาเราก็เลยป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่าค่ะเพราะไม่อยากผิดพลาดอีก
อย่างเบื้องต้นมีคนได้รับความเสียหายร้องเรียนมาหาทางเราไหมคะหรือว่ายังไม่มี
เอ่อยังไม่มีค่ะทราบแค่เบื้องต้นนี้เลยว่าเขาเอารูปเราไปใช้แต่ว่าคนที่เสียหายอะไรก็ไม่ได้ทราบ detail เลยค่ะ
อืมเราเราก็ไม่ได้ติดต่อเขาไปเขาก็ไม่ได้มีการติดต่อเรามาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วณตอนนี้รูปเรายังอยู่ในเว็บไหมหรือว่าเขาลบไปแล้ว
เอ่อหนูไม่ได้เช็คต่อเลยค่ะแต่เพราะว่าก็ก็ไม่ได้มีใครอัปเดตมาด้วยแล้วเหมือนเว็บไซต์เขาก็ค่อนข้างหายากก็เลยยังไม่ได้ติด
ก็
ติดตามคือไม่รู้อะไรเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ ยัง ยังค่ะ ยัง
กลัวมันจะกระทบกับงานอื่นๆหรือว่ากับกับกับอะไรไหมคะ
อืม จริง ๆ ก็แอบกังวลใจนะคะ เพราะอย่างก่อนหน้านี้ ก็คือได้เดินทางเข้าไปแจ้งความมา ก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบ แบบนี้ขึ้นมาอีก เราก็เลย save ตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ
นอกจากเว็บนี้ยังมีแบบอ่าเว็บอื่นๆหรือใครยังเอาไปทำไม่ดีไม่ชอบอย่างนี้แฟนคลับส่งมาให้
อ๋อ
ไม่ดีไม่ร้าย
มาไหมคะ
<chuckles> เอ่อ ไม่ ณ ตอนนี้นะคะยังไม่มีค่ะ
อ่า
เท่าที่ทราบคือมีแค่อันนี้อันเดียวที่เขาแจ้งมาค่ะ
พี่เคนว่าไงบ้างคะแบบเราโดนอีกแล้ว
ตอนแรกเขาก็ตกใจ เขาก็บอก <chuckles> อีกแล้วเหรอ แต่เราก็บอก
อ่า
อีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็บอกว่าอันนี้ อันนี้เขาแค่เอารูปเราไปใช้ ก็เลยรีบประกาศก่อนว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ เราไม่รู้เรื่องค่ะ
พี่เคนให้คำแนะนำยังไงบ้างคะคะ
พี่ พี่เคน อา ไม่มีเลยค่ะ ก็แค่บอกว่า เออ ระวังตัวไว้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราไปตรวจสอบนี่คือมีคนในวงการบันเทิงเยอะเลยเหรอคะ
หนูเห็นเป็นนักแสดง ใช่ค่ะ มี มีหลายคนอยู่ค่ะ อืม
ได้ส่งไปบอกเขาไหมคะ
เอ่อ เพราะว่าเขาเคยเจอ เขาโดนก่อนค่ะ แล้วเขาก็เหมือนขึ้นประกาศ แล้วเราก็เลยถึงบางอ้อว่า อ๋อ เหมือนเว็บไซต์เดียวกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้ว่า ว่า อ้าว คือเว็บไซต์นี้แน่เลย อย่างเงี้ย
ถ้าสมมติแบบคู่กรณีเขาแบบนิ่งเฉยแล้วถ้าเขาดูเขาเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรครับ
คู่กรณีเหรอคะ อื
<laughs> ที่เขาเอารูปเราไปใช้อะค่ะ
ม อื้อฮือ อย่าหาเรื่องเขานะ ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เออ แบบกลัวค่ะ ไม่เอาแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ค่อยโอเคค่ะ ลำบากคนอื่นด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ เรื่องพวกนี้คือ ด้วยความที่อาชีพเราอาจจะค่อนข้างแบบ เป็นอาชีพที่แบบนักแสดงอะค่ะ มันสาธารณะ คือการหยิบรูปไปใช้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างง่าย ก็ต้องกลั่นกรอง แล้วก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง หมายถึงคนที่เสพนะคะ แล้วตัวเราเองก็ต้อง ถ้าเจอก็ต้อง รีบ รีบแจ้งให้ผู้ที่แบบ เออ รู้ เขาจะได้ไม่หลงเชื่อไปค่ะ
ไอ้ถ้าพูดถึงพี่เคนนะกันหลายคนก็ยังจับตามองอยู่ยังไม่ลงรูปคู่เลยนะตอนนู้นอ่ะ
ยังไม่มีรูปเลยค่ะ <chuckles> ยัง
<laughs>
จ ยังไม่ได้มีรูปถ่าย ยังไม่ได้มีโอกาสที่แบบว่า เออ ไปถ่ายรูปสวย ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาไม่ไม่ได้ชวนกันไปเหรอคะ
แต่
ไม่ได้ชวนเลยค่ะ พี่เคนก็อยู่แต่สวน ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ออกไปไหน
ถ่ายในสวนไงเอเธอร์ feel รักต้นไม้
โอ๊ย แต่เหงื่อแตก แล้วก็คือแบบเสื้อยืด
<laughs>
แต่แต่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรายังงอนเขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ค่ะเข้าใจ
อยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้
เข้าใจกันดีแล้วค่ะ เคลียร์ทุกอย่างแบบราบรื่นค่ะ
แล้วรูปคู่ที่ยังไม่ปลดล็อกตอนนี้ปลดล็อกหรือยังคะ
ยังค่ะ
<laughs>
เพราะอย่างมันนานมันจะปี
เออสาเหตุที่ยังไม่
คือ
จะปีแล้วนะ
ปลดล็อกมันคืออะไรเอเธอร์
เอ่อด้วยความที่เราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสค่ะว่าแบบ เออ อาจจะไม่ได้คิดค่ะ ไม่ได้โฟกัส ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวรอไว้มีรูปสวย ๆ ก็ค่อยลงใหม่แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่แต่ละคนก็ยังคิดว่าแบบเฮ้ยเราแอบเลิกกันแล้วไม่บอกใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรายืนยันหน่อยว่ายัง
อ๋อ ยัง ยังคบกันอยู่ค่ะ คบกันอยู่ค่ะ
เออ
ไม่มีอะไร เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ค่ะ
อย่างช่วงนี้พี่เคนเขามารับละครด้วยมีละคร่ด้วยอย่างเงี้ยอ่าเป็นไงบ้างครับแบบ
ใช ใช่ใช่ค่ะ ก็เขาดู happy นะคะ เหมือนเขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยที่ ที่จะได้แบบเห็นละครตัวเองแล้ว เขาเหมือนห่างหายจากจอไปนาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีคุณครู train ให้พี่เคนไหมคะ
อะไรนะคะ?
เออ ต้องเป็นครู train ให้พี่เคนไหมคะหลังจากที่แบบโอ้โห
อ๋อ โอ้พี่เคนเก่งค่ะไม่ได้ไม่ได้
หายไปนาน
train อะไรเลยเขาเขาแบบประสบการณ์แบบพอสมควรก็ตื่นเต้นแทนเขานะคะเหมือนแบบเขาห่างหายจากจอห่างหายจากการเล่นละครไปนานแล้วพอเห็นเขามีความสุขที่แบบเอ้ยได้ดูตัวเองได้มีแบบรูปลงรูปละครอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ happy กับเขาค่ะ โอ้เขาไม่ถามเลยค่ะปกติไม่ค่อยได้ถามกันอยู่แล้ว อืมน่าจะเป็นปกติที่แบบไม่เคยคุยกันเรื่องว่าแบบดูละครยังละครเป็นยังไงเออไม่มีไม่มีค่ะ
เอเธอร์หวั่น love scene ไหมคะแบบว่า
วัน love scene เข้าใจอะค่ะมันเป็นงานเพราะว่าเราเองก็เป็นนักแสดงเขาเองก็เป็นนักแสดงก็ปกติเลยค่ะ
อ่า แต่ไม่ดูก็ดีกว่าเนาะ
เออไม่ดูก็ดีกว่าค่ะ
เออ
เออ ใช่เพราะว่าด้วยปกติคือไม่เคยดูละครของกันและกันอยู่แล้วมันก็เลยแบบติดเป็นนิสัยที่แบบเออเขาละครเขา
อ๋อ
on นะก็แค่เห็นแบบแวบๆแต่ไม่ได้แบบนั่งดูด้วยหรือตั้งใจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางทีเวลาไถโซเชียลไปเขาก็จะแบบเอาแบบช็อตคัทอะมาลงอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราต้องรีบไหลผ่านเลยไหมคะหรือยังไง
ยังไม่เคยเจอนะคะเดี๋ยวไว้เจอก่อน